คิวต่อไปเป็นหนังใหม่หรือว่าโชว์ตัวล่ะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ รับเลี้ยงแพนด้างั้นเหรอ
วันนี้เห็นน้องฮูฮูบ้างไหมคะ
โอ้กอดซะแน่น
ขาเขากลมดิกเลยใช่ไหม
กลมดิ๊กแล้ว
แล้วจมูกเขาล่ะ
โตโตแค่จมูกก็ล่อไปครึ่งหน้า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 
น่ารักอะ วันนี้นินทาซะดังเชียว
แจ็คกี้แจ็คกี้ของแท้
เท่าแก่เป็นแฟนคลับฉันน่ะ
แจ็คกี้ส่งแพนด้ามา
เหรอ
แกฟัดเหมือนในหนังได้จริงไหม
โอ้โห ใส่เกียร์มาลาก่อนละนะ
มั่วก็มั่ววะ พี่หนวกมาช่วยแวว
ระวังนะตาเบา
จับดีๆเดี๋ยวหมีเด้งดาว
เฮ้ย
โอ้ my god ฟาดมันเหมือนหนังเฉินหลงเลย
กอดแน่นๆ มาเลยแพนด้าลงมาลงมา
หยุดพอแล้วพอ
ตีให้ตาย
แล้วจ้าพอ
ใช่ไหมตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตาย
ไม่ดื้อแล้วไม่ดื้อแล้ว
โอ้ยพอแล้ว
ยังมีอีกนะ
โอ้โหเต็มมือ
ยังมีอีก
วิ่งแล้ว
มีอีกเพียบ
เอามองซะปิดประตูแล้วปิดประตูปิดประตูแล้วเข้าแพนด้าเด้งสู้ฟัดถ้าขึ้นไปไม่รู้ว่าจะเสี่ยงหรือเปล่ากอดน้องไว้ทีสิ
โอ้ได้เลยรอจังหวะนี้นานแล้ว
โอ้ได้
ให้กอดแพนด้าไว้
อ้าวไม่บอกงั้นกอดคู่
31 ธันวานี้ในโรงภาพยนตร์